หนึ่งเคล็ดลับที่ต้องรู้ก่อนเปิดร้านค้าบนโลกออนไลน์ค่ะ โค้ชวาสนาโซจานอฟสกี้ค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องโค้ชวาสนาสอนสร้างธุรกิจความรู้ หรือโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้เจ็ดหลักนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ แล้ววันนี้ค่ะโค้ชก็เอาหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่มาบอกทุกคนให้ได้รู้ว่าก่อนที่คุณค่ะจะเปิดร้านค้าบนโลกออนไลน์ คุณจะต้องทำสิ่งนี้และมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องรู้อย่างมากๆนะคะ ซึ่งสิ่งนี้นั่นก็คือ คุณจะต้องตั้งค่าระบบในแต่ละร้านค้าที่คุณค่ะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะคะ คุณต้องตั้งค่าให้เรียบร้อยค่ะ ตั้งค่าช่องทางการติดต่อการสื่อสารนะคะ ที่สามารถทำให้ลูกค้าค่ะติดต่อคุณได้นั่นเองนะคะ และค่ะสิ่งที่สองเลยนะคะ คุณจะต้องอัปเดตร้านค้าของคุณก่อน ก่อนที่คุณค่ะจะเชิญใครมาติดตามก่อนที่คุณค่ะจะขายสินค้าอะไรบนนั้นนะคะ คุณจะต้องอัปเดตเรื่องราวที่เป็นความรู้ค่ะ ให้กับร้านค้าของคุณ ให้มีความน่าเชื่อถือที่มากขึ้นนะคะ ในด้านของการแบ่งปันเป็นความรู้ แล้วก็เอาเคล็ดลับความรู้ต่างๆค่ะ ที่มันเกี่ยวข้องสอดคล้องกับสินค้าของคุณ ไปลงในร้านค้า ซึ่งจะต้องลง ยี่สิบ คลิปขั้นต่ำ ยี่สิบ โพสต์ขั้นต่ำนะคะ ซึ่งจะสามารถทำให้ร้านค้าของคุณค่ะ เกิดความน่าเชื่อถือที่มากขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ และอยากจะบอกทุกคนว่านะคะ เคล็ดลับเหล่านี้นะคะ โค้ชใช้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ เคล็ดลับสามอย่างนี้ที่โค้ชแบ่งปันไปให้คุณเอาไปใช้นะคะ หนึ่งก็คือตั้งค่าให้เรียบร้อยค่ะ สองนะคะ คุณจะต้องอัพโพสต์นะคะของคุณค่ะที่เป็นความรู้ลงไปค่ะ ซึ่งจะต้องอัพประมาณ ยี่สิบ คลิปวิดีโอหรือ ยี่สิบ โพสต์นะคะ ขั้นต่ำนะคะ ก็จะสามารถทำให้ร้านค้าของคุณมีความน่าเชื่อถือและมีความน่าเชื่อมั่นอย่างมากๆขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ และค่ะท่านไหนนะคะที่อยากจะออกมาเปิดร้านค้าบนโลกออนไลน์ และก็อยากจะสร้างร้านค้าค่ะ ขึ้นมาเพื่อให้คนได้รู้จักสร้างร้านค้าเพื่อให้คุณคนนะคะจดจำคุณนะคะ โค้ชมีการ coaching ให้กับทุกคนนะคะ ซึ่งจะสามารถ coaching และก็โค้ชจะได้เห็นทิศทางว่าวันนี้ค่ะร้านค้าของคุณชื่อร้านค้าจะต้องเป็นยังไง และชื่อของคุณค่ะที่ทำให้คนจดจำค่ะ จะต้องเป็นชื่อไหนนะคะ โค้ชสามารถที่จะช่วยคุณได้ในเรื่องของการคิดชื่อตั้งชื่อร้านตั้งชื่อช็อปของคุณนะคะ และใครนะคะอยากให้โค้ชค่ะ มาช่วยคุณในด้านนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะจิ้มไปที่โปรไฟล์นะคะ และโค้ชค่ะก็จะพาคุณค่ะ วิดีโอคอล coaching นะคะ ในด้านของการที่จะพาตัวคุณค่ะ ไปสู่บนโลกออนไลน์ และสร้างร้านค้าให้เป็นมืออาชีพบนโลกออนไลน์ ทั้งการทำภาพทั้งการทำคลิปทั้งการนำเสนอค่ะ โค้ชจะช่วยคุณเรื่องนี้นะคะ จิ้มไปที่โปรไฟล์แล้วมาคุยกันนะคะ